สวัสดีค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำ Nissan Cefiro นะคะ เครื่องเดิมๆ สองพันห้าร้อย cc ค่ะ เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ วิ่งทางไกลได้สบายค่ะ ราคาเบาๆเนาะ สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เกียร์ออโต้ เข้านิ่มเข้าง่ายนะคะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ ระบบเชื้อเพลิงใช้งาน สอง ระบบนะคะ ทั้งน้ำมันและแก๊สนะคะ ทุกท่านแจ้งลงเล่มเรียบร้อยค่ะ ถังแก๊สนะคะ เป็นถังแบบโดนัทนะคะทุกท่าน พวงมาลัย power แอร์เย็น เครื่องเสียงมีจอวิทยุ สอง din นะคะ กระจกไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบ รีโมทใช้งานได้นะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะ เป็นเบาะหนังดูแลง่ายนะคะทุกท่าน ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะคะทุกท่าน ภายในก็ออกโทนสีดำกันเลยทีเดียวนะคะ คันหน้าเดิมๆสวยๆค่ะ บอดี้สวยๆไม่มีรอยชนเลยนะคะทุกท่าน ภาษีพรบปีหกห้า สีสันรอบคันนะคะ ก็พอใช้ได้นะคะ มีฝากระโปรงหน้าหลังนะคะ ก็มีแลกเกอร์เริ่มลอกนะคะ บางจุดเนาะ มีรอยบุบนิดหน่อยนะคะ เอกสารครบนะคะ พร้อมชุดโอนเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อไปดูรถได้ที่หมู่บ้านหงส์ประยูรซอย ยี่สิบแปด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองได้เลยค่ะ Nissan Cefiro A สามสิบสอง นะคะ คันนี้ปี เก้าเจ็ด สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ